เอาละครับกลับเข้าสู่รายการบันเทิง5หน้า1ในช่วงที่2นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแก้ข่าวจะมีดาราหลายๆคนนะฮะออกมาแก้ข่าวกับข่าวที่ตัวเองได้เจอ
มีข่าวลือบ้าง
ข่าวลือบ้างจริงบ้างไม่จริงบ้าง
เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาเมาส์กันมาเราก็มีหน้าที่เมาส์ต่อไง
ข่าวแรกเลยดีกว่านะครับลืมบอกไปเรื่อง SMS นะฮะวันนี้นี่ไง
นี่เวียนเทียนตอนอายุ10 ขวบ10 ขวบประมาณปอะไรอ่ะ
ป.5 ป.5 หน้า1ไม่เกี่ยว <laughs> เราจะมาเข้ารายการ
ป .5 เหรอป
เราจนได้นะฮะ
.5 ป.5 น่าจะประมาณนั้น
10 ขวบป.5 ก็ดีนะครับจริงๆแล้วที่เราขึ้น topic อย่างนี้คือเราอยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยมาใส่ใจวัฒนธรรมของคนไทยนะฮะอยากให้ เขาเรียกว่าอะไรทำสิ่งดีๆเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยนะครับผมต้นหอมแอม
ค่ะ ถามหาคุณปู่ฉันด้วย ทำไมถึงรู้จักคุณปู่หนูอะคะ
ปู่ย่า เขารู้จักต้นหอมหรือเปล่าตั้งแต่เด็ก
เอ๊ะยังไงนะคะ
ชอบพี่นัททิวมากๆครับผม
ก็ชวนพี่นัททิวไปเวียนเทียน
เวียนเทียนจริงจริงจริง
คุณอยากชวนใครไปเวียนเทียน
ผมอยากจะชวน เขาชื่อเขาเป็นดีเจอยู่ EFM ช่วงเอเชียนบันเทิงอะ
บุกเหรอ เอา Boy ก็เล่นไม่ได้นะชาโต
ไปแล้วจะไปต่อยังไงล่ะ เล่นอย่างนี้เอามาถึงข่าวนี้ดีกว่า
ค่ะ
ข่าวนี้แรงมากๆเลยนะฮะสำหรับเขาเรียกว่ามีนักร้องร็อกอยู่คนหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าถูกต่างชาติแบนห้ามเข้าประเทศเพราะว่ากิริยาไม่สุภาพ
นักร้องเราเนี่ยเหรอ
นักร้องเราแต่คุณตูนบอดี้สแลมก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าไม่ใช่เขา
ใครอ่ะ อือหือ
ยังมีอีกหนึ่งคน
ใคร
พี่เสกโลโซ
ประเทศอะไรอ่ะ
ขอไม่พูดแล้วกันเพื่อนบ้านเราดีกว่านะฮะไปถามพี่เสกว่าใช่พี่เสกหรือเปล่าครับ
เพื่อนบ้านเรา อืม
มันห้ามสั่งแบนผมตรงไหนไม่มีใครมาบอกผมเลย ผมเล่นเสร็จแล้วผมไปนั่งร้องเพลงในคาราโอเกะไม่เห็นมีใครสักคนมาอะไรผมเลยมีแต่มาดูแลผมยังกับราชา ผมไม่ได้สนใจแม้แต่นิดเดียวมีแต่คนมาบอกผมว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรไม่เกี่ยว ผมก็ถอดเสื้อสูบบุหรี่กินเหล้าบนเวทีมันเป็นวิธีของ rock and roll แต่ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมทำด้วยความเป็นตัวผมเองอะไรเงี้ยนะฮะผมเป็นตัวผมเอง ผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่ได้ มาทำให้ชีวิตผมระคายเคือง
ก็สรุปว่าไม่จริงนะคะเป็นข่าวลือเอามาที่ข่าวนี้อีกข่าวหนึ่งนะคะมีข่าวลือบอกว่าสาวโบวี่อัสมาค่ะ
ครับ ทำไมครับ
ไปทำวีซ่าจะไปประเทศอเมริกาเฮ้ยแต่วีซ่าไม่ผ่าน
ทำไมไม่ผ่านนะคุณ
อ้าวสาวโบวี่เองก็งงเหมือนกันว่าจะไปอเมริกาแล้วแต่วีซ่าไม่ผ่านข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือข่าวลือคะโบวี่
ครับ
มันไม่ได้คิวคือมันยังไม่ได้คิวสัมภาษณ์เลยค่ะไม่ใช่สัมภาษณ์เราไม่ผ่านนะคะแต่นัดคิวที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยคือพยายามจะต่อสู้ฟาดฟันในการเข้าไปเช็คในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จองมาแบบ3 เดือนแล้ว แล้วก็ถึงวันนี้เมื่อวานเช็คก็คือเดือนมีนาเต็มหมดแล้ว แล้วตอนแรก plan ว่าจะไปเมษาค่ะแล้วก็คือในเมื่อมีนาเต็มหมดแล้วเมษาก็คงไปไม่ได้แล้วก็เลยบอกไมค์ว่างั้นไมค์ไปเหอะโบแบบ ขอโทษทีอะไรเงี้ยที่ทำให้ไม้เสียเวลาไม้รอโบตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วอะค่ะเหมือนประมาณว่าไม้เนี่ยเขาก็รับปากกับคุณแม่แล้วก็คุณย่าไว้แล้วว่าสัญญาแล้วเนี่ยว่าไม่เกินเมษาแน่ๆเสียดายมากคือแบบคิดไว้แล้วจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างจะไปช้อปปิ้งที่ไหนบ้างจะไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ้าวไม่ได้ไปคือ เสียใจ จริงๆถ้าเรื่องไม่ได้เจอจริงๆก็รู้สึกโล่งใจ รู้สึกว่า เออก็ดี เพราะว่าก็ เกรงนิดนึงใช่กลัวทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ แล้วคุณโบวี่ที่ไม่ผ่านเพราะอะไรรู้ป่ะถ่ายรูปไม่ยอมเปิดหู
จริงไปวีซ่าอเมริกาต้องเปิดหูนะ
ต้องไปดูพี่โน้ตอุดม พูดเรื่องทำวีซ่าอเมริกาฮามากคุณเรื่องหูเขาเนี่ย
ใช่
แล้วก็มีที่เขาบอกว่ามีผู้หญิงอ้วนไปถ่ายเสร็จแล้วก็บอกว่า <laughs> ทำไมอ่ะทำไมฉันไม่ผ่านหูฉันมีแค่นี้เพราะฉันอ้วน
ก็เป็นเรื่องโจขำๆเชื่อป่ะพอหลังจากนั้นฉันไปขอวีซ่าฉันเปิดเลยจ้าฉันกลัวต้องมาถ่ายไหม แต่จริงคือการเห็นหน้าให้ชัดๆแล้วเคลียร์มันก็ดีที่สุด
ผมไปถ่ายรูปเปิดหน้าจะเป็นอาแปะเลยอ่ะ เป็นอาลิมเลยในเรื่อง October เลยเปิดหูเห็นทุกอย่างเลยเห็นหมดเลย
ก็ดีแล้ว
ก็กลัวไม่ผ่าน
มีข้อความที่คุณถามแฟนๆเป็นไงบอกว่าทำกิฟต์เนี่ยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่คุณผู้ชมบอกว่า15 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 300,000
300,000แต่เมื่อกี้เขาบอกถึงหลักล้านเหมือนกันนะ
ใช่ฉันเคยได้ยินนะคุณว่ามันไม่ใช่ถูกอ่ะ
โอ้
พี่เป๊กกับคุณธัญญาก็หมดไปหลายล้านเหมือนกันกว่าจะได้น้องลียามา นะคะนี่ไงทำกิฟต์ครั้งหนึ่งตั้งแต่หลักแสนถึงล้าน
ทำในเมืองไทยได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีคุณหมอทำนะ
อ๋อ หลายๆคนเนาะคือคนอยากจะมีไม่มีไง
นี่ก็บอกก็ไม่ใช่ล้านทุกครั้งนะก็แล้วแต่
เคส
เคส by case กันไปขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะยังคงส่งกันมาได้เอาล่ะไปที่ข่าวหนึ่งบ้างเรื่องของภูริ
แน่นอนที่สุดนะฮะหลังจากที่สองคนนี้เขาจะรักๆเลิกๆกันบ่อยมากและตอนนี้เนี่ยเขาก็กลับมาคบกันอีกแล้ว
ค่ะ
กลับมาคบกันอีกแล้วแล้วตอนนี้จะสวีทแค่ไหนนะครับกับความรักทั้งคู่ครับไปถามเลยดีกว่า
ไม่ได้คิดหน้าอะไรมากครับก็เหมือนเดิมแต่ว่าก็ เราก็เรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นซีเรียสแล้วก็ไม่เร่งรีบอะไรกับมันมากครับก็เพิ่งกลับมาคบกันก็โอเค happy ดีมันก็เหมือนเดิมครับก็ค่อยๆดูกันไปแต่ว่าเราจะพัฒนาแต่งงานอะไรก็คงยังไม่ใช่ตอนนี้ครับก็อยาก happy แต่ว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยที่เรา ต้องทำให้มันโอเคก่อนเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรเงี้ยทั้งของผมและของแอนถ้าทุกอย่างมันลงตัวก็โอเคเขาก็เชื่อมั่นผมก็เชื่อมั่นในตัวเขาพอสมควร
น่ารักเนาะ
ก็ขอให้รักกันนานๆแล้วกันเนาะอย่ามีปัญหากันบ่อยเนาะ
ภูริน่ารักมากตัวจริง
น่ารักน่ารัก
น่ารักเป็นคน nice
nice มากเลยนะขอบคุณสำหรับ SMS ด้วยนะครับที่ส่งกันเข้ามาบอกนะฮะว่าทำกิฟต์ครั้งหนึ่งเท่าไหร่
มันกว้างมากเลยนะคะตอนนี้คือรู้แล้วล่ะว่าหลักแสนบางคนบอกล้านกว่าๆแสดงว่าแต่ละเคสนี่มันไม่เหมือนกันจริงๆบางคนอาจจะไม่กี่แสนก็ติดละ
แล้วแต่สุขภาพหรือเปล่าแล้วแต่ความยากง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่อาจจะเป็นไปได้นะคะเอาล่ะนะคะไปดูเรื่องของงานคอนเสิร์ตหนึ่งนะคะที่ผ่านไปเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์แต่เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเป็นคอนเสิร์ตดังของศิลปินรุ่นใหญ่อย่างเอริกแคลปตัน เจ้าของบทเพลง Tears in Heaven ที่เมืองทอง Impact Arena นะคะหลังจากที่รอคอยการกลับมาของเขาอีกครั้งหนึ่งกับหนึ่งในตำนานวงการเพลงผู้นี้ได้รับการยกย่องนะคะจากนักกีตาร์รุ่นหลังว่าเป็นนักกีตาร์ขั้นเทพเลยทีเดียวค่ะงานนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากๆนะคะและถ้าเกิดว่าใครพล ดงานนี้ไปก็ต้องบอกว่าเสียดายจริงๆค่ะ ก็อาจจะเป็นแนวบลูสไตล์เขาอะ
I have had my fun. Will never get well no more. I have had my fun. Never get well no more. Make pretty women jump and shout, and then the world wanna know what it's all about. You know I'm here. Everybody knows I'm the hoochie coochie man.
ไม่จะหมุนทำไม เนื้อที่ก็น้อย โอ้โห คุณนี่ใส่เต็มตลอดเลยนะ
เวลาเพิ่มอีกชั่วโมงได้ไหม ใช่ไหมเนี่ย
พอแล้ว ไปเต้นคืนนี้คืนนี้ผับปิดด้วยไม่ได้
มันเซ็กซี่ไม่ได้
ไม่ได้ วันนี้เขาทำบุญ
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวานจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ช่วงหน้านะคะเราจะมีดารามาชวนกันทำบุญเดี๋ยวนี้เราคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาชอบทำบุญกันเยอะแยะมากมาย
ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิทินข่าวนะครับ สุดสัปดาห์พากันเที่ยวนั่นเอง
แต่ว่าช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนค่ะ